วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น
โอ้ไม่เศร้าไม่เศร้าไม่เศร้าโอ
วัยรุ่นครับ
ฮั่นแกงในดวงใจจริงๆแบบ
้ ครับ
วันนี้ถ้าไม่ได้สัมภาษณ์คู่นี้แบบร้องไห้กลับบ้านอ่ะ
โอ้จริงเหรอนอยเหรออย่านอยสิ
ไม่จริงๆทราบว่าตัวเองแบบจะโชว์พกคู่กันไง
อ๋อใช่
ใช่เดี๋ยววันนี้มีโชว์ครับ
นี่ไม่โชว์คู่กัน
ค่ะ
พิเศษมาก
ยังไงบ้างคะ
ใช่ ก็คืออย่างหลายๆคนอาจจะมีเห็นมีรูปซ้อมอะไรออกไปนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวมาดูจัดเต็มแน่นอนกับโชว์วันนี้
เพราะว่าโอกาสที่เราสองคนจะได้เจอกันมันก็น้อยนะ
ค่ะ
ต้อง
แล้วก็วันนี้เป็นมีการซ้อมมาก่อน แล้วก็มีอะไรพิเศษพิเศษแน่นอนมากกว่าในรูปแบบที่คุณเคยเห็นครับผม
ถูกต้องครับ
ไม่ได้เจอกันนานนะคะแบบโชว์คู่กันอะไรเงี้ย
โอ้ยนานนะ
สักพักเหมือนกันนะ สักพักเหมือนกัน
ใช่ใช่
ใช่
ก็ต้องรอดูกันต้องรอดูเนาะ
ใช่เดี๋ยวรอดูว่าจะดูเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนกับงาน Seed Award วันนี้ได้
ใช่ครับ ครับผม
แต่เดี๋ยวหนูเอาให้เสร็จแล้วกันก็เป็นไงบ้างคะแบบคู่จิ้นของเรา
ได้ เฮ้ยยังเหนียวแน่น
ใช่ก็ยังเห็นแบบมีมาอยู่เนอะอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ใช่ใช่แฟนคลับคู่บ้านคู่ยังเหนียวแน่นอยู่นะครับขอบคุณมากๆแล้วก็อย่างที่บอกไงเราพี่น้องกันตลอดกาลอยู่แล้วไม่ต้องห่วงใช่ครับ
ค่ะ รักเสมอคือมายืนคู่กันนี่ไม่รู้จะเลือกใครเลยอ่ะ
โอ้ยตายแล้ว
ใช่เพราะว่าสำหรับผมผมก็คิดว่าเราเป็นพี่น้องที่แบบเอ้ยคือมันเราไม่ได้สร้างกระแสคู่จิ้นอะไรทั้งสิ้น
เราไม่ได้สร้างอะไรมันเป็น
เพราะว่ามัน
ใช่มันเราคือแบบปกติที่หลังงานเราก็คุยกันปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ครับไม่ได้อะไรครับสนุกสนานไป
ค่ะเอาวันเกิดตัวเองแต่งเพลงให้พี่ฮันดี
ฮะ อ๋อใช่ใช่ใช่
Song for อิสริยา
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับสนุกสนานพอปะล่ะเออ
What's up
มาได้
เออ
พอปะล่ะ
ฟังไม่ทัน
ไม่ไม่เพราะ
มีฮุกเดียว
มีฮุกเดียวใช่ไม่เพราะว่าตอนปีที่แล้วเขาก็ ให้ผมเหมือนกันไงเพลงบอกว่าให้กลับบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวก็ใกล้วันเกิดผมแล้วนะพี่ของขวัญ
ได้ครับ
อย่าลืมฮะพี่ทวงกันกลางรายการนี้เลย
ได้ครับ เดี๋ยวพี่แต่งเพลงใหม่ให้เลย
ดีมาก
และเอาไปร้องเลยโอเคป่ะโอเค
ได้เลย ได้เลยโอเค
ชื่อเพลงอะไรดีคะ
เดี๋ยวขอคิดก่อนแล้วกันครับ
นะฮะโหมา
รักแกง24 ชั่วโมง
โอ้ยตาย
โอ้ค่ะเดี๋ยวพูดถึงงานละครก่อนตัวเองโอ้โหคุมนางครวนเนาะ
นะฮะ ลาเชงลาเชงลาเช
จะปิดกล้องแล้ว จะปิด
เชงกับลิงซี่
ง
เหลืออีกคิวเดียวครับก็ผมก็น่าจะปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะที่ติดตามละครเรื่องนี้มาตลอดนะฮะก็ยังไงก็ หมายถึงว่าผมปิดกล้องแต่ละครยังไม่จบนะดูต่อไปด้วยครับผม
ใช่แล้ววันมีอยู่ ค่ะส่วน
เขาปิดกล้องผมเปิดกล้อง
ใช่เดี๋ยวไปวันที่7ป่ะ
นะ
ใช่วันที่7
ลางานไม่เชียร์แกงส้มเลยอ่ะ
สตูแอค จริงเหรอถ้าไม่เจอพี่แจ็คจะโกรธมากพูดเลย
จริง จริงไปต้องเชียร์อยู่แล้ว
ใช่ครับฝันเฟื่องนะครับเจอกันวันที่7นะครับบรรยากาศ
หมายถึงพี่ฮั่นปั่นเปลือง
ผมนี่แหละฝันเฟื่อง
อ๋อเหรอ
เขาไม่ฝันเฟื่องหรอกคนนี้เขาจะให้เขาหล่อไป
อ๋อ
ผมขอเพ้อเพ้อไป
แต่พี่ฮั่นมีหลายคนฝากมาถามว่าอีเขาดาวทูเนี่ย what is the project อ่ะ
เห็นไหมดูดิ
จริง everybody อ่ะ
เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับว่ามันคืออะไรเพราะว่าคือแต่ว่าจริงๆมันก็ทำเราก็พูดง่ายๆผมว่าหลายๆคนคงอาจจะรู้แล้วบ้างว่า
เขารู้
ถ่ายหนังสือแต่ว่าหนังสืออะไรยังไม่บอกแล้วกันก็
อ๋อ
โอ้ยถ้าจะฟิตขนาดนี้แล้ว
เดี๋ยวรอดูครับ
แล้วพี่แกงอ่ะ
ฮะ ตามเขาไม่ทันหรอกเขาโหดเลยนะคนเนี้ย เล่นเล่นอะไรก็ไม่รู้ออกกำลังกายทั้งวันอ่ะคนนี้
ช่วงนี้ก็เร่งออกกำลังกายเยอะหน่อยเพราะว่าอยากให้รูปงานที่มันออกมาเนี่ยแบบ
ดูดี
ดูดีขึ้นเรื่อยๆเลยครับหมายถึงว่าสวยขึ้นเรื่อยๆครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะอ๋อขอบคุณครับไม่มาชมว่าสวยป่ะ
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
พี่แจ็ค
นึกว่าจะจบห้วนๆอย่างนี้
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่
เธอ
ชีวิตมันต้องผ่าน
เป็นไรนะอ๋อไม่เป็นไร
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
จุดบ้างอะไรนะ
ไม่เป็นไร
เป็นไรครับ
ดราม่านิดนึงไม่เป็นไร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 
แบบงอนเงินชีวิต
ไม่เป็นไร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 เราสองคนอยู่ตรงนี้เสมอ
แต่เรารอดูโชว์ตัวเองนะ
ได้
ได้ครับผม
ฝากถึงบ้านคู่หน่อยค่ะ28
ครับ
ได้ครับก็ยังไงขอบคุณมากนะฮะสำหรับบ้านคู่ของเราสองคนก็
ถูกต้อง
ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าจะเป็นพี่น้องกันไปเรื่อยๆแล้วก็ สิ่งที่พูดสิ่งที่ทำทุกๆอย่างมาจากภายในจริงๆไม่มีการสร้างกระแสใดๆทั้งสิ้นครับ
ถูกต้องครับผมครับก็ยังไงเดี๋ยวติดตามงานกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับพวกเราสองคนมีงานให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆแล้วกันแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆอีกทีหนึ่งแล้วเจอกันครับ
ขอบคุณค่ะ
แจ็ค
เห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วข้างในก็กลัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัว แต่ตอนที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็กอดหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอไม่ไปไหนก็คงจะมีคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำร้าย ก็ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยที่ตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปให้มีความรักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนคนเจ็บแต่ยังไม่ไหวอยากมีหวัง คุณเดินเข้ามา ว่าจะได้นั่ง บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby If you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอไม่ไปไหนคงคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาด ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาด พร้อมกันไปคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง